โอเคนะครับโหลดเสร็จแล้วคราวนี้ก็ใช้สูตรที่อย่างที่ผมบอกไปใช้ท่าไม่ตายไปก่อนเลย
万象よ、巡れ。
แล้วก็ชงหยุนแล้วก็ซิงชิวปาด
太陽ルコ。この件はわかるかい？はっ。
ปาดรอบสองโอเค
おとなしく捕まれ。
ใช้ท่าไม่ตาย
皆さん
ท่าไม่ตายแล้วก็ยิง
元気を出して。
道あふれよ、この手に。
โอ้ย ยังติด cooldown อยู่เลยท่าไม่ตายนะพวกสี่ดาวมันไม่มีแอนิเมชันไงไม่ลีลาเหมือนตัวห้าดาว ปาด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 
せい。
ชาร์จปาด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 
はっ。
ชาร์จโอเค
股間奥義雨描きがたし。
หนึ่ง สองโอเค
封印厳剣。
ปาดปาดปาด
治療は僕にお任せを。
ยิง
短足。
無に帰せ力を。
ชาร์จเออไม่ใช่ชาร์จถ้าไม่ตาย ห้าชาร์จ
やっ
ห้าชาร์จ โอ้โหนี่เป็นตะคริวแล้วจังหวะนี้
やはっと
โจมตีปกติรัวๆชาร์จอ่าฮะโอ้โห
ふん。
太陽ルコサイ。
อ่าปาด
はっ。
เอ้าไม่ไม่ไอ้นี่ด้วย
救急如律令。おとなしく捕まれ。我が
皆さん元気を出して。
โอเค
道あふれよ、この手に。
สิ่งชิวไม่ติด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย
はっやっふん
โอเค ชาร์จ
はっ
ชาร์จโอเค
雨描きがたし。股間奥義。
อันนี้เดี๋ยวผมขอเก็บไอ้นี่ก็แล้วกันนะ
救急如律。
เออหมายถึงเก็บท่าไม่ตายไว้นะครับ
烈空宴会に沈めと。
โอเคปิดฉากไปเรียบร้อย อันนี้ก็ อ่ะสูตรเดิม
みんなは俺が守
คันติน่า แล้วก็ แปะ
飲みすぎだよ。
น้ำแข็งแบบนี้
石煙に葬られよ。
อืมละลายไปทุกคนพวงพวงพวง
散れ。烈日。燃えろ。みんながそばにいてくれれば
เฮ้ยแบบนี้ผมใช้ถ้าไม่ตายเบนเน็ตช้า
傷なんて痛まない。せいへ
ติด cooldown แน่เลยนะ
へ燃えろ。はっ
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง
くらえ。
เดี๋ยวขึ้น
やへ
โอ้โหนั่นไงติด
へ
cooldown อยู่สี่วิอ่ะ
へ燃えろ。
มาเถอะเอ้ย
みんなは俺がま
นะ
採掘
แต่ไม่เป็นไรเวลาเหลือเฟือนะ
ディオナの
聞け、太陽の方向を。
ปืด <laughs> ทำไมเบาอย่างเมื่อกี้ <laughs> น่าจะเพราะโดนไฟของไอ้ skill ธาตุก่อนนะ
せい
โอเค
ほっやみんながそばにいてくれれば。
捕まえたにゃ。
โอเคจังหวะนี้ก็ เก็บไอ้นี่ไว้
くらえ。
เก็บท่าไม่ตายเก็บอะไรให้เรียบร้อย
石煙に葬られよ。
เหลือถ้าไม่ตายเบนเน็ตนะครับ กับ mavuika เดี๋ยว mavuika เก็บที่หลังก็ได้
もうええよ。
เดี๋ยวเก็บถ้าไม่ตายเบนเน็ตก่อน สิบห้าวิ ดิฟรถใส่เรียบร้อยนะครับ ห้องต่อไปกันเลย จะยากแค่ห้องแรกแค่นี้แหละครับ ยากไอตัวตัวแรกเลย ตัวห้องบนตัวนั้นแหละที่ต้องแช่แข็งนะครับ ที่เหลือก็ง่ายแล้วนะครับ อ่า
我が命を聞きたまえ。
อันนี้แค่หุ่นยนต์ไม่มีอะไรเลย
妖豆立ち去れ。剣。この剣はわかるかい？
โอเค ปาดหนึ่งปาดสอง
雨描きがたし左右。
突破口を開きましょう。
ปึ้งยิง
せい
ชาร์จ
やはっやせや
ชาร์จ
ふんちはた
โอเค
ふとはっやせや
โอเค
歌よ錦となれ。
มันเนี่ยไม่ไม่ติดโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
封印厳剣剣
<laughs> มันไม่ติดให้ผมว่าโอกาส
印全
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
皆さん
สองรอบไม่ติด
元気を出してチャンス。
ไม่ใช่สองรอบด้วยหลายรอบด้วย
せいはっはっや
โอเค
た
หลับไปหนึ่ง
せいふんやふっはっせや
左右ルコ。
อ่ะดูมันจะติดไหมนะอืมถ้าไม่ติดให้จะแค้นมาก
この剣はわかるかい？おとなしく捕まれ。
治療は僕にお任せを。
โอเค
無に帰せこの手に。ふんや。
เรียบร้อยลง แปดนาทีห้าเจ็ดนะครับ มาต่อ
全力攻撃。
どいて。反省しなさいよ、っ払いさん。あたしを甘く。
เดี๋ยวรอไอ้เคไอ้นี่มีมีพลังชีวิตขึ้นมาก่อนนะ
聞け、太陽の方向を。
ค่อยปาดนะ
加速。
เฮ้ยไอ้นี่ต้องรีบใช้ท่าไม้ตาย
燃えろ。はっほっ。みんながそばにいて。
มีอะไรก็รีบใช้นะ โอเค
高所顕微。
この天下で裁く。
ปาดไปเลย เราจะได้ท่าไม่ตายกลับมา โอเค เบนเน็ต
みんなは俺が守る。
ใช้ท่าไม่ตายได้ละ
近づかないで。飲みすぎだよ。捕まえたにゃ。
โอเค โอ้โห mavuika ยังไอ้นี่ยังไม่เต็ม <laughs> กระโดดหน่อยอ้าอ้า
聞け、
โอ้โหไม่ได้ buff ของเบนเน็ตเลย
太陽の方向を。
แต่ไม่เป็นไร ผ่านเยอะ จะมีตัวอะไรอีกวะ
烈日。
อ๋อ ตัวไฟ
みんながそばに。
どいて。高所
ตัวไอ้นี่ติดน้ำแข็งไม่ได้นะ
この天下で裁く。
มันก็ ใส่ไปเลยนะครับ แล้วไอ้นั่นทำไมแบบ เลือดลดไม่เท่ากันอะหรือว่ามันอยู่ด้านหลัง mavuika ก็เลยไม่ได้ฟาด
止める勇気。
ก็เลย mavuika ก็เลยไม่ฟาดนะเพราะอยู่ด้านหลัง
全力攻撃。
近づかない捕まえたにゃ。あたしを。
อันนี้เก็บไว้แล้วกันนะครับน้ำแข็งเพราะว่า
くらえ。太陽の咆哮を。
ตัวมันติดน้ำแข็งยากอะ ก็เลยจะไม่ใช้ของอ่าถ้าไม่ตายดีโอนานะครับเพราะแค่เพิ่มชำนาญ ชำนาญมันใช้กับปฏิกิริยาธาตุนะครับ โอเค เมื่อกี้มันมีตัวเลือกให้อะไรบ้างนะ ก็กดแต่สีฟ้าอย่างเดียวเลยไม่ได้ดู <laughs> โอเคอันนี้มีสองตัวเหมือนตัวหนึ่งจะ
我が命を聞き歌よ錦となれ。
ดูดไอ้นี่หรือเปล่า
雨描きがたし。やっ封印厳剣。
โอเค
滅力よ。たふん
ตัวนั้นจะดูดพลังงานนะ
ふっふんはっ
เออไม่ใช่ดิมันดูด
たとやふっ
มันดูดตอนเริ่มต้นทั้งสองตัวเลยหรือเปล่า
はっせやふっやた
โอเค
剣をいでよ。おとなしく捕まれ。左右ルコこの剣はわかるかい？さい。突破口を開きましょう。
โอเคตัวนั้นวาร์ปมาแล้ว ยิงปั้ง
即射
道あふれよ力よ。はっふんたや
ชาร์จ
やせい
ชาร์จโอเค
た
เอาพลังงานมา
やふっ
股間奥義雨描きがたし。この剣はわかるかい？
อ๋อ มันได้ เฉพาะตอนแรกนะต้องทำลายก่อนตอนแรกให้เสร็จ
短足攻撃。妖豆立ち去れ。救急如律。
滅この手に。
โอเค
はったやせいせや。
เรียบร้อยนะครับแปดนาทีห้าสิบเอ็ด เอ่อ ไม่มีท่าไม่ตายเบนเน็ตโอเค เก็บท่าไม่ตายเบนเน็ตก่อน
みんながそばにいて。
回る時間だよ。捕まえたにゃ。
อันนี้สำหรับ
高所顕微。
ถ้ายังแบบ เขาเรียกว่าอะไร
この天下で裁く。
skill ธาตุของ mavuika ไม่หมดยังยังยัง active อยู่ <laughs> จะพูดว่าไงดี มันจะมีไฟลงหัวมอนนะครับซึ่งมันจะขัดปฏิกิริยาละลายให้เราแบบขี่รถงั้นให้
燃えよ。
อ่าไฟ
燃えろ。
ให้ให้น้ำมันหมดก่อนเออปิงเฉยเลยเดี๋ยวแป๊บนึงปิง เออนี่ขี่รถอ้าวขี่รถให้น้ำมันหมดก่อนนะอ่ามันก็จะไม่มีไฟมาทำขัด
みんなは俺がま。
ปฏิกิริยาละลาย
どいて。
ประมาณนี้นะครับ
あたしを甘く見ないで。
โอเค
高所顕微。
石煙に葬られよ。散れ加速する。
งับ หนึ่งนาทีสุดท้าย
くらえ。みんながそばにいてくれ。
よいしょっと。
โอ้ยหมุน
近づかないで。
เอาไปเพิ่ม
燃えろ。
浮上をや
ใจเย็นๆนะ <laughs> หนึ่งนาทีคือเยอะอยู่นะเออ
へっ、くらえ。冒険だ冒険。
โอเค
全力攻撃。
回って。捕まえたにゃ。反省しなさい酔っ払い。
聞け、
ปาดปืดโอ้โห
太陽の方向を。
ก่อนหนามาก
散れ、アクセル。
หมุนล้อ
へっ。
จะบ้ากระบังสิบสามวิ
みんながそばに。
採掘
สิบสามวิจะเริ่ม
スター
เลิก
ト。
เริ่มรกแล้วนะ
捕まえたにゃ。あたしを甘く見ないで。飲みすぎだよ。
สิบสามวิเนี่ย โอเค
石煙に葬られよ。
ปั๊บปั๊บปั๊บอ่ะ <laughs> พอดี <laughs> หมดพอดีนะครับ <laughs> อันนั้นแหละครับสำหรับ Abyss ห้าจุดเจ็ด แบบ ไม่มีตัวอื่นนอกจาก mavuika กับ skirk ที่เป็นห้าดาวนะครับ เดี๋ยวมาดู stat ของตัวแต่ละตัวกันก่อนนะครับ โอเค skirk นะครับ stat ตามนี้ อาวุธใช้ประจำตัวนะครับแล้วมงกุฎปับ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  กลุ่มดาวไม่ได้เปิดพรสวรรค์อัพตามนี้ แล้วก็ มิกะกับชงหยุน มิกะ อัพอันนี้เป็นสิบแค่นั้นนะครับ อาวุธใช้ตัวนี้ อาติแฟก ใช้เป็น True Damage นะครับ สถานะตามนี้ กลุ่มดาวตามนี้พรสวรรค์ให้ดูไปแล้ว ชงหยุนนะครับตามนี้กลุ่มดาวตามนี้ นะจริงๆกลุ่มดาวไม่น่ามีผลเอาแค่ ไอ้ลด ตัวนี้ ลดต้านทานน้ำแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะครับอาวุธตามนี้ stat ไม่มีอะไร น้ำซิงชิล stat ตามนี้นะครับอาวุธใช้สกิฟิเชียล เซตน้ำนะครับอันนี้ผมตีปกติไปครั้งหนึ่งด้วยนะตอนแบบระหว่างรออนุธาตนะครับ ตามนี้ แล้วก็มี mavuika ต่อเลย ตามนี้นะครับกลุ่มดาวไม่ได้เปิด อาร์ติแฟกต์ ตามนี้ อาวุธ ประจำตัวแล้วก็ stat ตามนี้นะครับ ไหนๆก็อยู่ตัวไฟแล้วขอไปที่เบนเน็ตต่อเลยแล้วกันนะครับ เบนเน็ตใช้อาวุธเป็นกายภาพตัวนี้นะครับห้าดาว ใช้โนเบรส ตามนี้ กลุ่มดาวเปิดครบพรสวรรค์ตามนี้ คันจิน่า ไม่มีอะไรเลยนะฮะ <laughs> อันนี้ใส่ อัตราคีมาให้ฟาโวนะครับ เจนพลังงานให้ดิโอนานะครับ ส่วนดิโอนา ดิโอนาตัวนี้ ใช้อาวุธตามนี้ แล้วก็ใส่เป็นบวกศูนย์ไปหมดเลย จะมีแค่นาฬิกาที่เป็นฟื้นพลังงานนะครับ กลุ่มดาวเปิดครบ เอาไอ้นี่นะครับ ชำนาญพลาดเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พรสวรรค์อัพตามนี้ จริงๆไม่ได้ใช้หรอกนะครับ ใช้แค่กลุ่มดาวนี่อันนี้นี่แหละนะครับ นั่นแหละครับ คือ Abyss ห้าจุดเจ็ด เจอกันใหม่คลิปหน้า see you.